ธรรมะสวัสดีครับเพื่อนชาว PHPWind วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนำไฟล์แฟลชนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างไอคอน Facebook YouTube นะครับ มาไว้ประดับหน้าเว็บนะครับ อันนี้ผมจะใช้โปรแกรม สองโปรแกรมด้วยกันนะครับ โปรแกรม ที่หนึ่งก็คือโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรม Flash Banner นะครับ Flash Intro Banner Maker นะครับ ตรงนี้ มันจะสร้างตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมเอาไฟล์ที่ผมสร้างไว้แล้วดีกว่านะครับ เพื่อจะได้ สะดวก นะครับอันนี้ ขนาดตรงนี้สามารถกำหนดได้เป็นประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะว่าสามารถที่จะไปใส่กับ หน้าเว็บของ แปดจุดเจ็ด ก็จะกว้างประมาณ นี้ครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ นวัตกรรมสื่อการสอนนะครับ ตรงนี้ รายละเอียดผมคงจะไม่แนะนำมากนะครับ ตรงนี้ครับคือเริ่มแรกคือกำหนดไซส์ ขนาดความกว้าง เก้าหกศูนย์ ถ้าเป็นของ PHPWind เก้าจุดศูนย์ ก็จะเป็นประมาณ เก้าห้าห้า ครับโดยประมาณครับ จากนั้นเราก็เลือก background ขึ้นมานะครับ อันนี้ background Add background รูปที่เรารูปที่เราทำไว้นะครับ รูปภาพ พอเราเลือกรูปภาพเสร็จก็มาเลือก Effect นะครับ อันนี้กำหนด Effect แบบว่ามีหลาย Effect ก็ต้องคลิกตรงนี้ถูกด้วยนะครับ จะได้หลาย Effect นะครับ Effect ก็จะมี เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ กำหนดดูได้นะครับเลือก Effect พอเลือก Effect แล้วก็พิมพ์ ข้อความนะครับ ตรงนี้ข้อความที่ให้มา นวัตกรรมสื่อการสอนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ edit text นี่ครับ ตรงนี้เราเวลาเราจะแก้ไข crop แล้วก็เปลี่ยน ฟอนต์นะครับ ลดขนาด เปลี่ยนสี อันนี้มี shadow มีเงาหรือไม่ครับ แล้วก็โอเคครับตรงนี้ แล้วก็ตัวอันที่สองบรรทัดที่สองตัวนี้ก็ ตรงนี้ครับพิมพ์ เลือกฟอนต์อักษรนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตัวที่สามนี่เป็นตัวลิงก์นะครับ ลิงก์แล้วก็ใส่ลิงก์เว็บลิงก์ของเราเลยนะครับ ตรงนี้ว่าเว็บลิงก์อะไร พิมพ์ไปเลยนะครับ ตรงนี้เว็บลิงก์ นะครับ หลังจากนั้นก็มาวางตำแหน่ง ตัว แต่ละอัน position ของแต่ละอันนะครับ อันนี้กำหนด ตำแหน่งนะครับ ว่านวัตกรรมนี้จะให้วางตรงไหน ตัวฟอนต์นวัตกรรมนี้ก็ กำหนดตำแหน่งนะครับ เราปรับตรงนี้เอาแล้วครับ left ซ้ายขวานะครับ top อันนี้ก็กำหนดลองหาไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ฟอนต์แหล่งรวมสื่อการสอน เราคลิกที่ฟอนต์สื่อการสอนก็มากำหนดตำแหน่งนี้ครับ ตรงนี้ นะครับกำหนดหาดู วางตำแหน่งให้มันอยู่กลางระดับที่เราคิดว่าเราพอ พอต้องการเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เอฟเฟกต์ให้มันอีกครับ ฟอนต์แต่ละอันนี้ใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ ตัวนี้ fade in นะครับ fade bottom อะไรเป็นต้นนะครับ ฟอนต์ตัวนี้ก็เอฟเฟกต์ ใส่เอฟเฟกต์ให้มันได้นะครับ เลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการนะครับ Shining Star เป็นต้นนะครับ พอเราเลือกตรงนี้เสร็จทำเสร็จปรับแต่งเรียบร้อยก็มา Publish นะครับ คือจัดการ สร้างไฟล์แล้วนะครับ ก็มีให้เลือกว่า เป็นไฟล์ flash เอส ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็มี close เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็คลิกโอเคเลยครับ โอเค ไปเซฟไปที่ไหน นวัตกรรม ครับผมอยากสร้างผมก็เก็บที่เซฟบันทึกไว้ให้ดีนะครับ ส่วนผมเก็บไว้ใน F แล้วก็ เซฟ นะครับ มันก็จะมีโค้ดตัวนี้ให้ครับ ก๊อปโค้ดตัวนี้นะครับ แล้วก็โค้ด แล้วเดี๋ยวก็อัพไฟล์ตัวนี้ขึ้นไปที่ host ด้วยนะครับ ไฟล์แฟลชที่เราสร้าง ก๊อปโค้ดผมก็จะก๊อปโค้ดนี้ก่อน เอ่อเปลี่ยนขนาดนะครับ เราจะใช้อัตราส่วน สามต่อหนึ่ง ตรงนี้ความกว้างก็จะต้องเป็น รู้สึกจะเป็น เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า คูณ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ เราปรับตรงนี้ครับ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า คูณ หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ โอเคครับ ได้ตรงนี้ โค้ดอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องบันทึกแล้ว ต่อไปผมก็เอา อัพ อัพไฟล์ตัว นี้นะครับ ขึ้นไปที่เว็บ อัปโหลดไฟล์นวัตกรรมที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ นวัตกรรม นวัตกรรมไปที่ เว็บ โอเคนะครับ แล้วก็นวัตกรรมอันนี้ไฟล์ขึ้นอยู่ที่เว็บนะครับนวัตกรรม ครับตรงนี้ เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไว้ตรงนี้นะครับผมก็สร้าง อันนี้ก่อนก็ได้นะครับผมจะ สร้างอันนี้อีกอันนะครับตาราง คือด้านขวามือนี่จะทำเป็นตารางสามโดยใช้โปรแกรม Dreamweaver ครับเป็น Table ใส่ ความกว้างของตาราง เป็นสามแถวนะครับสองร้อยสี่สิบคูณสามแถวนะครับ ภาพ Facebook YouTube อันนี้ จะเป็นขนาดกว้างสองร้อยสี่สิบสูงหกสิบนะครับพิกเซลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสองร้อยสี่สิบ ผมสร้างอันนี้ผมสร้างเสร็จแล้วนะครับสร้างเสร็จผมก็ก๊อปโค้ดตัวนี้ ก๊อปโค้ดตัวนี้นะครับ มันเป็นคนละส่วนนะครับผมจะก๊อปข้างล่าง อันนี้เป็นโค้ดของ อีกอีกช่องหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมปิดตรงนี้ โค้ดอันนี้ไว้ก่อนจากนั้นก็มาที่หน้า เว็บนะครับ ปรับแต่งหน้าเว็บนะครับ ตรงนี้จะเป็นอัตราส่วนสามต่อหนึ่งนะครับใช้อัตราส่วนสามต่อหนึ่ง สาม หนึ่งนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งที่เราคิดว่าเราจะต้องการวางคือเส้นปะนี่แหละครับคือตำแหน่งที่เราสามารถมาวางได้กำหนดโครงสร้างได้เป็นสามต่อหนึ่งนะครับออกแบบ interface บอกส่วนลากมาวางเลยนะครับ ตรงนี้ก็แก้ไขลบสามต่อหนึ่งหัวข้อนี้ออกครับ ส่งข้อมูล จากนั้นก็ไปตั้งค่าโมดูลนะครับไปที่โมเดลอื่นๆกำหนด เอช ที เอ็ม แอล นะครับโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ช่วงตัวนี้แฟลชนี้ก่อนนะครับ แฟลชผมก็ ก๊อปโค้ดแฟลชที่ผมทำไว้แล้วจากโปรแกรม Flash Banner นะครับ ก็มาวางนะครับ ส่งข้อมูล ไฟล์แฟลชผมก็อัพขึ้นไปแล้วนะครับมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ก๊อปโค้ดของ ไอคอน นะครับตัว Facebook กับ YouTube นะครับ Copy Code แล้วก็ลาก เอช ที เอ็ม แอล มาวาง ด้านซ้ายนี่นะครับ วางโค้ดที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ส่งข้อมูล โอเคครับ จากนั้นก็บันทึก นะครับ ก็มันขึ้นก็เรียบร้อย ตรงนี้เราจะไปวางหน้าอื่นๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมถึงผมวางหน้าแรกนะครับ เราสามารถไปวางหน้าอื่นก็ได้ครับ ครับ เราก็จะได้รูปแบบอะไรแปลกๆมาประดับหน้าเว็บนะครับ วันนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้ครับ ธรรมะสวัสดีครับ วันหลังจะมาแนะนำทิป ในการ ทำ เว็บ PHPWind เก้า ในโอกาสต่อไปครับ